กระโดดโอ้ยปืนก็พังไว้เนี่ยเช็คปืนแป๊บ โอเคได้อยู่เอ้ยงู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  อะไร ขึ้นแล้วก็ดีนะ <laughs> สรรหามาตีชาวบ้านเขา เอา ลำบากเลยเอา เฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่เลยนั่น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  เหวี่ยงเบ็ดไปไหนนะขึ้นฝั่งแล้วมันนะเบ็ดนะ อ่ะกินละ อ๊บ น่าจะ3 โลได้ตัวนี้ แต่แล้วจริงด้วยโอ้โหตัวยังใหญ่สเตอร์เจียนอู้3 กิโลสเตอร์เจียน เสียงเรือพายแม่งรอแร่รอแร่วะเอ็ดอัพเอ็ดอัพเอ็ดอัพเนี่ย ตั้งท่าอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเรือล่มเรือล่ม เรือล่ม เรือล่ม